เป็นได เป็นได
นี่แต่หมาตัวนี้บ่ได้หนู
บ่ได้ใส่น้ำเด้
ท่านยอมแพ้อยู่
นะครับ มีตัวใหญ่เลยครับ
ยอมแพ้ง่ายเด้อข่อยอะ
บ่เป็นหยัง ปากถืกโพนบ่เป็นหยัง ล้างได้ ครับ ใหญ่ๆ เลยครับ
บางบ้านเขาว่า เอ้ย มาเล ครับ มาใส่อันลูกกลอนก็ใส่ติ อ่อม
แม่น
เอาเบิดได้ใส่ไปติ อ่อมอ่ะ
อ่อมแล้วขี้ตือฟูงล้างว่าหากผักหอมหมดแล้วตัวกัน
<laughs> ว่าหากผักหอม
จะได้มันปานใดวะ มันอยู่
มันอยู่
บ่มันจังได๋หนานี่
โอ้ ใส่ไหม
เอาแต่ใส่ดำออกก็พอละ
เออ ใส่อ่อนเอาไว้เลย ไล่เข้าปากดูดจุรุระเบือน
นี่แหละ อันนี้น่ะ ลูกกลอนน่ะ
เออ ซุมหางซุมในป่าไว้กินนี่เด้ คันหนูในป่าไว้หนูเนี่ย ไอ้ตัวยำก็ยำแต่นึงแหง่ โอ้ย
ครับ มันจะ
ผลงานสองครับ
อีกทำไม มึงลอกออกแล้วอ่ะ
ยังไม่สุด
มันก็เปื่อยสิตัว
ว่าเจ้าหางสุดบ่ได้เนี่ย ครับ ใหญ่ๆ มีแต่ใหญ่ๆ เลยครับ นะครับ
ลองให้ตองเจ้าเป๊กนะบ่
ครับ
บ่ บ่
ของแท้ก็มีครับ ของแท้กาญจนบุรี
บ่สูงแฮงหลาย หนังมันสิ
มีของแท้ครับเนี่ย 40 อย่างดี กาญจนบุรีนะจ๊ะ